ปูเป็นๆจ้า ปูเป็นๆร้านเรานะคะ วิธีการ แล้ววิธีการทำให้เขาไปอย่างสงบ เราก็น็อกไปเลย น็อกไปก่อน ปูนี่น็อกนานหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะกว่าเขาจะน็อกน้ำแข็งเนี่ยนานเลย หลังจากน็อกไปแล้วไปค่ะ ปิ้งกันจุกๆ ค่ะเราจะมาทุบยังไง ทีนี้เรามีจุดทุบปู ใครทุบไม่เป็นมาดูวิธีการแกะปูทุบปูตรงนี้นะคะ เราเริ่มจากอาระหักก่อน ปึ๊บปึ๊บ ตัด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  แต่จริงนะ ถ้ามันไม่นี่มาก็หักเลย ไม่ให้เป็นการเสียเวลา แกะตรงนี้เขาแกะตรงนี้เขาก่อนเราไม่กินเราแกะออก นี่ก็จะได้อย่างนี้ เราก็จะตัดตรงนี้อ่า ตรงนี้เขาไม่กินกันนะลูก หนูอย่าไปเผลอดูดนะจ๊ะ แค่นี้ แค่นี้เลย แค่นี้เลย ไม่ยากเลยโป๊ะโป๊ะ โป๊ะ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  ฉันชอบกินมันมันตรงเนี้ยเออโอ้โห ฉันชอบ อืม อร่อย เราชอบกินตรงเนี้ยมันน่า คว้านออกมาจากคว้านออกมาจาก อร่อยอร่อย กินปูอ่ะ <laughs> มันต้องแกะเองรู้ป่ะ ถ้าคนแกะมันไม่อร่อยอ่ะ มันต้องแบบอย่างเงี้ย มันต้องดูดอย่างเงี้ยแบบว้ายนี้มันจ้า มันจ้า มันมันปูจ้า โหยเพลงก็ดี ไปแล้วนะหนึ่ง ฉันมิกน้ำจิ้มจ้า อืม อืม <laughs> ดีมาก ขอโทษที ไม่ได้มุมมามนะ มันอร่อยจริง